อาหารญี่ปุ่นกันนะครับ วันนี้อาหารญี่ปุ่นครับกินลาวกิน
อืม อ๋อ
เมื่อวานญี่ปุ่นกล้องแล้ว
เขมรมาแล้วครับ
กินเรากินเขมรเราจะกินอาหารญี่ปุ่นแล้ว
กินญี่ปุ่นบ้างกันนะครับ
อ๋อ
แล้วก็มีเกาหลีก็มาพวกนี้เกาหลีเกาหลีครับ
นี่ฮะ
วันนี้ก็เกาเหลาต่อ
นี่เขาเรียกอะไรนะ
ซูชิ
ซูชิเรมิง
เนี่ย ผมจำชื่อไม่ได้เลยเพราะว่าผมไม่เคยไม่ค่อยกินไม่เคยกินไง
เอา
อ่าเพิ่งเพิ่งมาเจออยู่ตรงนี้แหละ
ไม่เคยกินแต่เด็กจนโตยังไม่เคยกินเลย
เจออยู่บนโต๊ะตรงนี้แหละอ่า
สมัยก่อนคำละเท่า
นี่ครับ
สมัยก่อนเนี้ย้
ไหร่โอ ยไม่ใช่ถูกนะ
ยินดีต้อนรับเข้า
ก่อน
ดูดิ
สู่ช่อง YouTube กับผมไร้
พูดถึงสมัยก่อน
พูดแต่สมัยก่อนน่ะ
สังกัดดังซึ้งครับ
เอาสมัยก่อนไม่มีขายแล้วย่อเนาะ
โอ้
สมัยก่อน
สมัยอ้ายเหรอ
นี่นี่นี่
เอาสมัยเด็ก
อ๋อเจ้าเจ้าแรกเจ้า
นี่
มีเด็กรุ่นนี้มีเด็กรุ่นนี้ได้กินไอ้ตั้งแต่
ใหญ่อ่ะ
อืม
ชิ้นละห้าบาทนะเด็กอยู่โรงเรียนอ่ะ
อืม
อยู่ร้านญี่ปุ่นเนี่ย
อุ้ยเยลลี่เละหมดแล้ว
ไม่เป็นไรพี่
เดี๋ยวเด็กๆมันไม่กินกัน
ไม่กิน
กินกินหมดแหละข้างล่าง
รถดับ เนี่ย
อยู่ในร้านอาหารญี่ปุ่นทำมาเป็นร้อยนะไม่ไม่ถูกนะ
อันนั้นอันอันนี้อะไร
ใช่ไหมเนาะ
อะไรนะ
นี่ก็
มากาเซ่
โอมากาเสะ
ผมมา
อันนั้นคำ
เฮ้ย
โอ
สุพรรณ
พูดถูกด้วยเหร้อ
ยอาหารญี่ปุ่นจริงๆครับ
โอมากาเสะ
นี่ฮะ พอด
ญี่ปุ่นเนี่ยกิน
ีอ่าเจมาซื้อผักก็เลยเอา
หมดทีนึงสองสาม
ยอดเอ่อแถมถาดได้เลยพี่
ขึ้นมา
อะไรนะ
แถมถาดได้เหรอไม่ต้องตัก
ไม่ได้
โอ้นี่ไม้อะไรเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
ไม้สักค่ะ
น่าเห็นไหม
ไม่สักหรอ
ไม้สักทอง
มาจากเหนือเนี่ย
มาจากเหนือเลยค่ะพ่อ
เนี่ย
นี่
ทำให้
ไม้สักเลยพี่
ไม้สักค่ะ
ไม่ผิดกฎหมาย
ปลูกเองตัดเอง
ผม
เอาเหรอ
ขออนุญาตตัด
อุ้ย
โอ้โห
เอง
โอ้ยผมแจ้งกรมป่าไม้ก่อน
โอ้ย ลุง
เดี๋ยวนี้แหละรู้เรื่องนี้เลยเดี๋ยว
รู้เรื่อง
ผม
เดี๋ยวค่อย
แน่ไหนขอดูใบอนุญาตหน่อยดิ
เชื่อไหมผมผมผ่านไอ้ไอ้ไอ้ที่ที่ผมเคยเห็นนะต้นต้นสักอะอยู่เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ครับมันไม่โตไปไหนเนี่ย
เขาว่าเท่าไหร่ยี่สิบปีตัดได้เขาบอก
แจ้งกรมป่าไม้ทำไม
โอ้ตัดได้อยู่มันต้นเล็กๆเอง บรรยากาศที
โอเคโอมาคาเสะนะครับ
่ ร้านนะครับเมืองตะลุงผักสดนะครับ ก็มีอาหารญี่ปุ่นนะฮะ ตรงนี้ก็สงสัยญี่ปุ่นจะจะลงมาบ่อย
บุฟเฟ่ครับ
ญี่ปุ่นลงใบแล้ว
นะ
เจแปนสาย
นี้
ญี่
เกาหลี
ญี่
ใช่เซมากุเตะ
อืมญี่ปุ่นลงมาบ่อยเลยมีอาหารมาขายครับร้านเรามีญี่ปุ่นด้วยนะญี่ปุ่นมาทำงานด้วย
ก่อนกินมาม่า แต่ก่อนก็มาม่า
เออโอ้ลุงชัยคืออยู่ด้วยนี่
วันนี้ไส้อะไรอ่ะ
ก็บอกมาม่า
เนี่ยใส่เสื้อคือเลย คือคนญี่ปุ่นเลยลุงชัยอ่ะ
อาเยอะแน่นอน เอออาเยอะ
จะไปส่งของบ่
นี่อาเยอะโอ้บองวีดโทษเลยเอาวีดหน่อยฮัลโหลครับพี่ ฮะ ซาเล้งนะพี่โอเคครับ โยซาเล้งไปรับไอ้พี่หน่อยก็ดัง เอาซาเล้งไปหาพี่หน่อยก็ดัง ซาเล้งเปล่าหาพี่หน่อยพี่ก็ดัง เอาพี่ไปแล้ว
พอดีเอ่อ เกเอามา ซื้อของนะเกก็เลยมันเหลือนะครับ
เอา
ก็
ห้า
ช่วยกันครับผมนะฮะ
ห้าโลที่
เราช่วยเขาเขาช่วยเรานะครับเท่ากับอ่า แลกเปลี่ยนนะครับผม เอามาขายไม่หมดนะครับก็เอาขึ้นมาเราก็ช่วยให้ทีมงานได้กินกันนะครับกับ
หาพี่จีนะอาจู ก็ดังเหรอ
ที่ร้านของเรานะฮะ นี่ครับ
ยอด
เกขายชิ้นละ
มามอเตอร์ไซค์ค่ะยน
สิบบาทนะนะครับแต่เอาขึ้นมานี่ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เรา
ได้ ได้ได้
จะให้
อันนี้พี่ไปส่งอยู่แล้ว
วินเอาถ่าน
เข้าไปไง
วินเอาถ่านไม่ได้นะ
ไม่ใช่ของของนี้
วินเอาถ่านกลับบ้านมันบอก
อืมไม่ซื้อแกใส่ขาดไม่ได้หรอ
ไม่ได้ครับ
ตัวกี่บาท
ด่านไม้สักด้วย
กี่บาทพี่นี่พันหนึ่ง
ไม้สัก
เอาจัดของให้แกยัง
ว่าไปกันนั่นน่ะ
เรียบร้อย
นะ
เนาะ
บวกไม่จริงนะไม้สัก
ไม่หมด
แกอยู่ทางเหนือนะฮะ
แต่ไม้สักจริงมันเบาแล้ว
เราไหมอันนี้หนักนะคะ
ทำไมอย่างนี้
อันนี้ไม่หนัก หนักแล้วก็มันทนอันนี้ด้วยอะไรนะ
นี่ครับเจ้าของเขา เนี่ย
ไม่ขาขายลอตเตอรี่เลย
เวลาเปียกน้ำเปียกอะไรอะ่ะ มันไม่ผุ
ขาขายลอตเตอรี่
มีอีกเซตหนึ่งที่คนน่านทำให้เป็นไม้อัดอันนั้นผุแล้ว
คนไหนพี่คนนั้น
คนน่านคนน่าน
จะถามทำไม
เออน่านไง
เออ
นั่นไง
น่านไง
นั่นไง
คนน่านคนแป้คนเหนือจะถามทำไม
อืมอืม
ขาขายลอตเตอรี่เลย
คนเหนือเป็นคนเหนือ
ผมเป็นคนเหนือ
เหนืออะไรเหนือสุรินทร์
พ่อผมเป็นคนเหนือครับ
จริงเป็นคนเหนือนะนี่
เหนืออะไรครับ
จริงคนเหนือ
เหนือจริง ไทยใหญ่
ผมเพิ่งมารู้ไงว่าแม่เพิ่งบอกว่า
ลำปางลำปูนอะไรนะลำปูนลำปางแป้น่าน
อืม
คนที่ไหน
แต่ว่าบ้านอยู่ตรงเขาเลยผมไม่รู้เขาตรงไหน
มันไม่ใช่ละ
สมัยเด็ก
ถ้าบ้านอยู่ตรงเขานะคือชาวเขาค่ะ
สมัยเด็ก ไม่รู้อ่ะแต่ว่าไปตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะ
ไทยใหญ่
อันนั้นคือชาวเขาค่ะ
เป็นไทยใหญ่
อีโก้มูเซอร์
ผมว่าผมผมไปทำอะไรแม่
รั้ว เย้า
พาไปหายายครับ
กะเหลี่ยง คอยาว
นี่ครับบรรยากาศ
น่าจะใช่แหละ
ยามดึกๆครับมันตลาดมันเงียบเชียบนะครับก็เลย
น่าจะใช่ละกะเหลี่ยงคอยาวแน่นอน
เชื้อเหนืออีก
ประมาณนี้ครับ
ผมก็เพิ่งมารู้นี่แหละ
อ๋อ
ใช่แม่ผมเพิ่งบอก
เออแล้วทำไมไม่ไป ไม่สืบดูว่าว่าอยู่
หอมใหญ่ห้าโลเท่าไหร่
ฮะ
ทำไมไม่
เอาบอกราคาแกด้วย
บ้าน
คะเป็นคนเหนือบอก
ทำไมไม่สืบดู
น้องเป็นคนเหนือปะเจ้า
ฟังไม่ออก
อยู่จังหวัดอะไร
แต่แม่ผมน่าจะฟังออก
ตอนย้อนปะตอนย้อนอะคนเหนือ
ลืมแล้วอ่ะพะเยาหรือเปล่าวะ
น้อง
พะเยา
ใช่เหรอ
พะเยา
พะเยา
ครับพะเยาใช่พะเยา
พะเยารอเธอเหรอ
พะเยาใช่
กวานพะเยาอ่ะ
ผมไม่รู้ว่าแต่แม่ก็ไม่รู้
ไปถามแม่มาใหม่
ไม่ ใช่
อยู่ตรงถิ่นไหน
แล้วก็ถามทำไม
อ้าวก็อยากรู้เหรอ
เอามันสืบยากสืบอะไรตัวเองเลยเนาะเอ้ยนี่
เนาะ
อืม
อันนี้อันนี้ก่อนเอาเอา
อันนี้เอาไหมนี่
อันนี้
อันนั้นเท่าไหร่
สองโลเปล่าพี่
อันนี้สองอันนี้ห้าห้าโลเท่าไหร่
โล
ห้าโลเท่าไหร่
เก้าสิบ
สองโลเท่าไหร่อันนี้ห้าโลเก้าสิบหรอ
ครับ
มีหลากหลายหน้าครับนี่ครับ
ไม่เอาเนาะ
มันคุ้มกว่าไง เอาอีกถุงห้าโลสองถุงก็ได้ของแม่ แล้วก็กระเทยครึ่งโล
โลหนึ่ง โลหนึ่งแล้ว
เยี่ยมโอ้ถุงละครึ่งโลสองถุง
โลหนึ่ง
เป็น
โอ้ยเก้าสิบบวก
แดงหนึ่ง
บรรยากาศเงียบเหงาเลยครับ
แปดสิบ
สี่สิบใช่
ที่
เป็นร้อยเจ็ดสิบ
ไหมคะ
ตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับดูด้านล่างครับ
มันสี่สิบเพราะของแม่หนูด้วยไง
ไม่มีคนเลยนั่ง
กระเทยสี่สิบนะครึ่งโล
เงียบเลยครับ
ใช่
ครับสองถุงละแปดสิบ
กระเทย
ก็
สีแดงเท่าไหร่ครับ
โลหนึ่ง
หนึ่งโล
เปหนึ่งมัด
สี่สิบ
ยอสองเส้น
เจ็ดร้อย
แล้วก็เปียกเป็นอันนี้สองถุง
เจ็ดร้อยเลยเหรอคะ
ไอ้ไอ้ถุงนี้ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาแล้วก็
ไม่เอาแล้วเปลี่ยนเอานี้
เอาห้าโล
ใช่
จะปวดสามร้อยสาม
อุ้ย ผมจะปวดกินยาไหมคะ
อืม ทำไมต้องมาบวชวันนี้อ่ะพรุ่งนี้ต้องมา
นะ
พรุ่งนี้
รุมเลยนะรุมรุมสองเลยรุมสองเลยเนี่ย
อ่ะลุงวันนี้ที่อะไรโอ้ลุงชัยเขียนชื่อไว้แล้ว
อืม
ไหน
โอ้แม่งตารางเดือนนี้คนหยุดเยอะมากเลย
อ๋อตารางหยุดเหรอ
อืม
เดี๋ยวให้หมดเลย
เท่าไหร่ลุง
ปฏิทินปฏิทินไม่ได้มีไว้ดูนะครับมีไว้เขียนชื่อวันลงวันหยุด
มีไว้อ๋อวันหยุดเหรอคะ ไหนดูสิ
อืม
นอนเอาพื้นที่ลงไป
โอ้โอ้
เต็มเลยฮะเดือนนี้
เต็มเลย ป้ายก็ไม่มาเท่าไหร่ลุงชัย
อืม
สามร้อยสามสิบครับ
นี่เด้นี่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 หักยัง หักเท่าไหร่ลุงอันเนี้ยเจ๊
สามร้อยแต่สามสิบ
อ่า
เมื่อกี้ แถมข้าวให้เจ๊แล้ว
อู้จะอีจะเจ้า
ข้าวไก่ย่าง
โอ้พรุ่งนี้ใจรู้
อันนี้เอาเอาถาดกันไปซ่อนเลยนี่
เนาะ
เอาไปซ่อนทำไม
ต้องไปส่งแก
อ๋อนี่แถมตะเกียบเลยนะพี่
อัน
นี่ไง
อืม
นี้เอาสองบอก
ตะกง ไหนคะใช่ค่ะ
เออ
ไหนเดียว
เอา
ดูดูไปให้ผมดู นี่เอาเองไม่มีแตงนี่อะไรนะ นี่นะ
ผมคิดเดียวจริง
เอาโอเคค่ะ
ก็เก้าสิบบาท ผมว่าเอาไอ้นี่มันถือไปทำไมผมว่า
ลุงนี่โอ้
เอา เออ
หนูเพิ่งสมัครเร็วใหม่อ่ะ
สมัครไหม
ก็สมัครเร็วของ Facebook ไง
อ๋อ
ก็จริงๆไปได้ระดับสามระดับสี่แล้วขี้เกียจทำออกมาไหม กดออกแล้วตอนนี้เข้าไปสมัครใหม่
อืม อืมพอกูเสียดายน่าจะเอาไว้ก่อน
เสียดายนั่นเลยค่ะ
อืม
เดี๋ยวก็ได้รายได้เดือน
เอ่ออีกคนหนึ่งที่ว่า เมื่อตอนเย็นเข้ามาขายข้าวมันไก่เขาก็หยุดเล่นเล่นไปพักหนึ่งก็บอกว่าเล่นใหม่อีกแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าเห็นเขา <laughs> อืม
น้องมันได้ไงน้องที่รู้จักกันได้เดือนหนึ่งหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาท
อืมก็เราก็ทำเล่นๆไปใช่
เราก็เสียดายไง นั่นแหละค่ะ ไม่เล่นไปเนี่ยตังทอนแต่ว่าใครเนี่ย
แล้วก็ อืม ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาเนี่ย
พูดจะไหนขึ้นเบาๆไม่รู้รถ สวัสดีค่ะ
อะไรครับ สามสิบสองบาท
นี่ค่ะ
ครับผม อ้าว ไม่โทรนะ ไม่จะใส่ถุงอะ
อะไรบ้างครับ
ไม่ต้องใส่ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเอาจ่ายข้างล่าง สองร้อย บอกต่อเลยเนาะ
บวกเลยครับ
สองสี่
โอ้ยนนโต้ลมหนาวเลยนน นายฮ้อยนายฮ้อย บรรยากาศอ่าที่ อ่าบนร้านก็ประมาณนี้ นนท์มาวิทย์ลงไปกินเนอะนนท์เนี่ย
สามร้อยสิบห้าสามร้ นี่ไม่ใช่แล้วใช่ครับ ฝรั่งครับ เอามันก็จะเอาหรือเปล่า
อะไร ไม่ ไม่ได้ซื้ออะไรสักอย่างเลย เพิ่งจะมาเนี่ย
อะไรต้นหอมอ่ะ อะไร
ต้นหอมของใครนี่
อ๋อ ผมอยู่ตรงนี้ยังไม่เห็นมีใครถือมาผมผมเห็นแวบๆอยู่แต่ว่าไม่ได้จำคนเลยก็ไม่มีใครนะ
ลี่มันให้ใส่รายการแล้วเหรอ
เออ หอมมีใครใส่รายการไหมนี่ตั้งไว้ตรงนี้อันหนึ่ง
สามห้า
ไม่มีใคร
ครับกินแล้วครับ หกร้อย
ก็ประมาณนี้ครับที่ร้านดึกๆนะตอนดึกๆครับก็เงียบเชียบเป็นเรื่องปกติครับเวลานี้ก็คือ เวลาพักผ่อนของใครหลายๆคนแล้วนะครับส่วนเราก็ ทำงานเป็นคนละเวลานะครับก็เลยจะเงียบประมาณนี้โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ